ผู้บริหารจังหวัดมหาสารคามขานรับนโยบายสู้โควิด -19 จากรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย พร้อมน้อมนำพระบรมราโชบาย พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาเป็นแนวทางในการรับมือเชื้อโควิด -19 ค่ะ นายเกียรติศักดิ์จันทราผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามกล่าวว่าในที่ประชุมผ่านระบบวิดีทัศน์ทางไกล เพื่อซักซ้อมแนวทางปฏิบัติเกี่ยวกับการยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด -19 โดยมีพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเป็นประธานก่อนเข้าวาระการประชุมได้อัญเชิญพระบรมราโชบายของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ได้ทรงพระราชทานแก่นายกรัฐมนตรีรองนายกรัฐมนตรีปลัดกระทรวงสาธารณสุขอธิบดีกรมควบคุมโรคและอธิบดีกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ในโอกาสเข้าเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับพระราชทานอุปกรณ์การแพทย์และเวชภัณฑ์ณพระที่นั่งอัมพรสถานเมื่อวันที่ 6 เมษายน 2563 ที่ผ่านมาโดยความว่าโรคระบาดไม่ใช่ความผิดของใครขอให้มีการบริหารจัดการมีแผนเผชิญเหตุมีระบบในการปฏิบัติแก้ไขให้ถูกจุดรู้ปัญหาโดยมีการบริหารจัดการแล้วก็ในเวลาเดียวกันก็ต้องให้ประชาชนได้เข้าใจถึงวิธีปฏิบัติที่ถูกต้องและเหตุผลที่จะต้องปฏิบัติเพราะว่าการมีระบบหรือแผนในการปฏิบัติตามแผนที่ได้วางไว้ตามความเป็นจริงตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแก้ถูกจุดก็จะลดปัญหาลงไป จะแก้ได้ในที่สุดพร้อมข้อสั่งการของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีมาขยายผล 7 ข้อคือการสร้างความรู้การปฏิบัติงานของศูนย์การบริหารจัดการข้อมูลการเดินทางเข้าประเทศของคนไทยจากต่างประเทศมาตรการทางเศรษฐกิจการระมัดระวังในการปฏิบัติงานของบุคลากรทางการแพทย์ไม่ให้ติดเชื้อและการสอดส่องดูแลกิจกรรมต่างๆที่มีการรวมตัวกันของคนนอกจากนี้ขอให้ทุกจังหวัดซักซ้อมแนวทางปฏิบัติการใช้จ่ายงบประมาณขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกับผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นและเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานที่เกี่ยวข้องเพื่อสามารถดำเนินการช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ได้และหากพบปัญหาในการปฏิบัติให้จังหวัดหารือมายังกระทรวงมหาดไทย นอกจากนี้พลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยยังได้กล่าวขอบคุณและขอให้กำลังใจกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนอสม.และทีมงานในระดับพื้นที่ทุกคนที่ช่วยกันปฏิบัติภารกิจที่มอบหมายได้อย่างดีเยี่ยมค่ะ